นั่นแน่ เมื่อวานงมตรงนั้นตั้งนาน
ไม่ หน้าดินมันจะปิดลงไปเยอะ
เออ
ดินมันจะร่วน
เพราะว่าย่ำกัน
มีเสียงแล้ว มีเสียงแล้ว
เอาละ เอาละ
โอ้ย แน่ ขึ้นมาแล้ว
เอาแล้ว
เอา เจอแล้ว
นี่ไงอีหลี
มาเรียกมาสวนเลย
โอ้ ตาเดียวอีหลีเนาะ
บ่ถึงนาที
โอ้ บ่เช้าหาคนหนึ่ง
โอ้
ย ปิดจ็อบ
ปิดจ็อบ
ถึง 2 นาที เอ้ย นาทีเดียวเนี่ย นาทีเดียว
เจอแล้วทุกคน เจอแล้ว เจอแล้ว
โอเค ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ มีอีกไหมเนี่ย มีไหม มีใครหายอีกไหมตอนนี้
นะครับ เสร็จแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว พอเครื่อง
ได้แล้ว บ่ถึงนาที
ทำไมล้วงไปเจอเลยอะ
ด้วยความชิน
ความชินใช่ไหม
ใช่ ด้วยความชิน
เนี่ย ความชำนาญของเขา มันเป็นอาชีพไง
ใช่
ก็อยู่ในวงนั่น แต่เฮางมค้นหาบ่เห็น
เออ เห็นแล้ว
โอเค นี่แน่ นาทีเดียว
ในวงเนี้ย
เมื่อวานตรงเนี้ยผมงม
บ่ทันออกจากใหม่เลย
วนอยู่แต่
ในวงเลยล่ะ
โอ้ย
เอาหา
เอาล้วงไปเจอเลย
ตักขี้ต้มฮ้อนจนว่าเว้ย ตักตัวเขาตักสองรอบเลยเด้น้ำมัน
ครับ
โอเค
โอเค
ปิดจ็อบ